สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft Mod ดาบพิฆาตอสูรกันอีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะมาลองความสามารถของดาบนิจิรินนะครับ เป็นดาบที่เราจะได้รับตอนต้นเกมนะครับ ถ้าเราเข้าร่วมกับฝั่งนักล่าอสูรนะครับ เราจะได้รับดาบนิจิรินมา โดยดาบนิจิรินนะครับ แต่ละประเภทนะครับจะสุ่มให้เรานะครับ ตอนเราได้รับดาบมาครั้งแรก โดยจะมีทั้งหมด 5 ธาตุนะครับ ก็คือ Thunder นะครับสายฟ้า Flame ก็คือธาตุไฟ แล้วก็ Wind นะครับลม แล้วก็ Water นะครับธาตุน้ำ แล้วก็ Mist นะครับก็คือธาตุหมอก จะมีทั้งหมด 5 เล่มนะครับที่เราสามารถสุ่มได้ แล้วก็จะมีดาบลับอีกนะครับอีก 2 เล่มนะครับก็คือดาบนิจรินปานพระจันทร์นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับปานพระอาทิตย์นั่นเอง อันนี้เป็นดาบลับนะครับ ส่วนวิธีการหาก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหายังไงนะครับ เพราะว่าตัว mod เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมาเลย แล้วก็มีดาบอื่นๆอีกมากมายนะครับ ดาบอื่นๆนี่สามารถหาได้จากในเกมนะครับ อาจจะได้จากการโค่นล้ม NPC อะไรพวกนี้นะครับ ถึงจะมีโอกาส drop ดาบของเขามานะครับ เอาละครับ งั้นเรามาดูความสามารถของดาบเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ โดยในดาบแรกนะครับที่เราจะมาลองกันนะครับ ก็คือดาบปานสายฟ้านะครับ ส่วนใครเคยดูผมแล้วก็จะรู้ท่ากันดีนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยดูที่ผมเล่นก็เรามาลองดูท่ากันตรงนี้เลยครับ อันนี้คือปานแรกนะครับ ปานที่1นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดู นี่ครับ เหมือนจะเป็นการเพ่งจิตเพื่อพุ่งไปข้างหน้านะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เป็นปานแรกเลยของดาบสายฟ้า นี่ใช้ดูอีกรอบครับ วันท่าที่2นะครับ มันจะเป็นการฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ฟันแล้วปล่อยสายฟ้าออกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว นี่ครับกระบวนท่าที่2กระบวนท่าที่3แล้วครับ Thunder Swarm มันจะการเป็นฟันพุ่งไปข้างหน้านะครับ ฟันแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ กระบวนท่าที่3นี้ กระบวนท่าที่4นะครับ Distant Thunder ครับ เหมือนจะเป็นการชาร์จดาบแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ อันนี้คล้ายๆกระบวนท่าที่1นะครับ แต่จะไม่ย่อตัวลงไป ชาร์จดาบแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า กระบวนท่าที่5 Heat Lightning นะครับ ไหนดูซิใช้ยังไง อ๋อ เป็นการฟันไปข้างหน้าอย่างรุนแรงนะครับ โดยการเรียกสายฟ้าลงมาโจมตี นี่ครับ ฟันไปข้างหน้าอย่างรุนแรง ศัตรูที่โดนจัดลอยขึ้นไปนะครับ ส่วนกระบวนท่าที่6นะครับ Rumble and Flash นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดู เป็นการกระโดดฟันนะครับ กระโดดฟันลงมาที่พื้นนะครับ อย่างรวดเร็ว นี่ครับ นี่หมดแล้วนะครับ มีทั้งหมด 6 กระบวนท่านะครับสำหรับดาบสายฟ้า เป็นอาวุธต้นเกมที่เราสามารถสุ่มได้นะครับ จากการเข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรนะครับ เอาละครับ ดาบต่อไปเป็นดาบปานอัคคีนะครับ ก็คือปานเพลิงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูท่าแรก บนท่าแรกนะครับ Unknowing Flame นะครับ ดูซิจะเป็นยังไงครับ อ๋อ มันเป็นการชาร์จแล้วก็ฟันไปข้างหน้าครับ จะมีเอฟเฟกต์ไฟมาแทนสายฟ้า คล้ายๆกระบวนท่าที่1ของดาบสายฟ้านะครับ อันนี้จะมีเอฟเฟกต์ไฟมาแทน นี่ครับ ฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับ มาดูกระบวนท่าที่2ครับ กระบวนท่าที่2นะครับ ฟันไปข้างหน้าแล้วก็เรียกเพลิงขึ้นมานะครับ คล้ายๆปานสายฟ้าแฮะ สงสัยเพราะว่าเป็นดาบเริ่มต้นแหละครับ ก็เลยมีกระบวนท่าที่คล้ายๆกันครับ นี่ฟันไปข้างหน้าแล้วก็เรียกเพลิงออกมา เดี๋ยวเราไปดูกระบวนท่าที่3ดีกว่า Blazing Universe นะครับ เรามาลองใช้กันดูครับ หาเหยื่อกัน ตัวนี้แล้วกัน มันก็เป็นการกระโดดทุบพื้นครับ โอ้ อันนี้เท่ครับ ค่อยๆกระโดดขึ้นไปครับ แล้วก็ทุบลงมาครับ นี่ เราสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ตอนกระโดดครับ อันนี้เท่ฮะ นะครับ มาดูกระบวนท่าที่ 4 ดีกว่า Booming Flame Undulation ล่ะ คืออะไร ผมไม่ค่อยรู้เรื่องชื่อท่าปานนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้อ่านมังงะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกระบวนท่านี้ดีกว่า ปุ๊บ นี่โอ้เรียกไฟรอบๆตัวครับ นี่ครับ เรียกไฟรอบๆตัวแล้วผลักศัตรูออกไปครับ เป็นท่าที่ดีนะครับ เอาไว้ป้องกันตัวเองได้ ถ้ามีศัตรูเข้ามาถึงตัวเรา ต่อมานะครับ Flame Tiger ครับ กระบวนท่าที่ 5 แล้ว มาลองใช้ดูครับ ปุ๊บ อู้ เรียกเสือออกมาโจมตีครับ นี่ครับ นี่เรียกเสือออกมาโจมตีครับ เสืออัคคีครับ ออกมาโจมตีข้างหน้า เอ้ย ท่านี้เท่ครับ เท่จริง ความรุนแรงล่ะ ทีเดียวสมายตายไหม เฮ้ย ค่อนข้างเท่ครับท่านี้ ปางเพลิงท่านี้เท่มากครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูดาบต่อไปดีกว่าครับ ดาบต่อมานะครับ เป็นดาบปานลมนะครับ เป็นดาบปานธาตุลมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ท่าแรกดู เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองกระบวนท่าแรกกันครับ ของปานลมนะครับ ปุ๊บ อุ้ย อุ้ย ลมเยอะเกินมองไม่เห็น เหมือนจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าครับ เป็นการโจมตีพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว อีกแล้ว ลองใหม่ดู นี่ครับ พุ่งไปข้างหน้าโจมตีอย่างรวดเร็ว แล้วก็ปล่อยลมมาด้วย บังจอเต็มหมดเลยครับ ปั๊บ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  เรามาดูกระบวนท่าที่2ดีกว่าครับ Cloud Purifying Wind ล่ะ ปุ๊บ โอ้ กระโดดฟันครับ เดี๋ยวให้ดูใน Third Person นะครับ ปุ๊บ นี่กระโดดฟัน โอ้ มีการฟันเป็นคลื่นออกไปด้วยนะครับสำหรับกระบวนท่านี้ นี่ครับ สามารถใช้ในการโจมตีทางไกลได้ด้วยท่านี้ค่อนข้างดีเลยครับ เราลองมาดูกระบวนท่าที่3ดีกว่า In Storm YT ล่ะ เดี๋ยวมาลองใช้ดูซิ ปุ๊บ อ๋อ ฟันรอบๆตัวอีกแล้วครับ เป็นท่าที่ใช้ในการป้องกันสินะ ฟันรอบๆตัวเอง ผลักศัตรูออกไปเหมือนปานเพลิงนะครับ อันนี้ กระบวนท่าที่4ล่ะ Rising Dust Storm อันนี้ฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับ ฟันแล้วปล่อยลมไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว นี่ครับ กระบวนท่าที่5ล่ะ Cloud Mountain Wind เฮ้ย โดดขึ้นไปครับ โอ้ โดดขึ้นไปแล้วไปฟันลงมาครับ โดดขึ้นไปแล้วก็ฟันลงมาครับ นี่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 เฮ้ย แต่ว่าค่อนข้างกว้างนะครับ ระยะการฟัน แต่เหมือนจะไม่ค่อยโดนเลย ไอ้โดนยากท่านี้ งั้นเรามาดูกระบวนท่าที่6ดีกว่าครับ กระบวนท่าที่6นะครับ Black Wind Mountain Mist ปุ๊บ เอ้า เป็นยังไง เดี๋ยวลองใหม่ การฟันไปข้างหน้านะครับ เรามาดูใหม่ครับ นี่ครับ ฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูกระบวนท่าที่7กันนะครับ เหมือนดาบนี้จะมีกระบวนท่าเยอะกว่าเพื่อนนะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ปล่อยพายุไปข้างหน้าครับ ไปได้ค่อนข้างไกลครับ ระยะทางในการปล่อย นี่ครับ ปล่อยพายุไปข้างหน้า แล้วก็กระบวนท่าที่8ครับ Primary Gale Slash ครับ โอ้ ฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับ อันนี้มันจะเท่ครับ มันจะเท่ โอ้ ฟันไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อยคลื่นขนาดเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ กระบวนท่าที่9ครับ นี้อะไรเนี่ยอีดาเทนไทคูนล่ะ เรามาลองใช้ดูครับเฮ้ยโดดขึ้นไปแล้วก็โอ้โดดไปแล้วหมุนตัวฟันครับ มี damage ไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะมี damage อยู่ครับแต่เรามองไม่เห็นใช่ไหม ลองตัวนี้ดูเฮ้ยมี damage ครับฟันค่อนข้างไกลเลยครับ กระโดดขึ้นไปอย่างสูงแล้วก็ฟันลงมาครับ นี่ปานต่อมานะครับเป็นปานน้ำนะครับหรือว่าก็คือปานวารีนั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาลองกระบวนท่าแรกเลยปุ๊บเฮ้ยฟันไปข้างหน้าแหละ ฟันไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อยคลื่นน้ำออกไป เหมือนจะเป็นการฟันไปข้างหน้าครับแล้วก็ผลักออกไปแต่ค่อนข้างวงกว้างนะครับนี่ครับกว้างมากเลย งั้นเรามาดูท่าที่2ดีกว่า Water View เหรออันนี้ก็คือหมุนรอบตัวใช่ไหมจริงด้วยครับพุ่งไปแล้วก็หมุนครับ ปุ๊บนี่ งั้นเรามาดูกระบวนท่าที่3ดีกว่า Flowing Dance เหรอคือยังไงเฮ้ยโอ้ฟันไปข้างหน้าครับ นี่ครับฟันทุกคนที่เราเคลื่อนผ่านครับ กระบวนท่าที่4 Striking Tide อ้าวคล้ายๆกันครับ มันจะพุ่งไปแล้วก็ฟันออกไปครับฟันเป็นคลื่นออกไปกระบวนท่าที่5เหรอครับเรามาลองดูเฮ้ยอ้าว ยังไงกระบวนท่าที่5มีน้ำตกมาด้วย แต่น้ำไม่โดน damage ฮะ มันจะเป็นการค่อยๆฟันไปข้างหน้านะครับแล้วก็มีน้ำตกลงมาด้วย เท่มากเลย แต่จะเฮ้ยแต่แรงครับแรงแรงมากเลย เฮ้ยกระบวนท่านี้แรงครับทำไปเล่นไปครับทีเดียวครับ เลือดหายไปเกือบ50หน่วยเลยครับ เฮ้ยแรงมากเลยมันจะเป็นท่าไม่ตายใช่ไหมครับท่านี้ แรงมากเลย โอเคงั้นเรามาดูกระบวนท่าที่6ดีกว่า วังวนน้ำใช่ไหมท่านี้ นี่มันเป็นการฟันและรอบตัวนะครับเรียกน้ำออกมา ค่อนข้างเบานะครับแต่ไว้ผลักศัตรูออกไป ไว้สำหรับป้องกันตัวเองนั่นเอง กระบวนท่าที่7ล่ะ เฮ้ยมันแทงไปข้างหน้าครับแทงไปแล้วก็เรียกวังวนน้ำไปข้างหน้า อ้อเอาไว้ผลักด้วย มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะครับ เอ๊ะแต่ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะพอสมควรแล้วกันครับระยะการโจมตีสำหรับท่านี้ มาดูท่าที่8ดีกว่าเฮ้อดาบธาตุนี้มีกระบวนท่าเยอะมากนะครับมี8กระบวนท่าละกระบวนท่าที่8นะครับโอ้กระโดดลงมาแล้วก็ทุบครับ ดูความแรงหน่อยดีกว่า มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับเข้าเบามากเลยมาลองตัวเลือดเต็มดีกว่า เฮ้ย นี่ เข้าไปประมาณ10หน่วย9 damage ครับประมาณ9 damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ท่านี้ มาดูกระบวนท่าต่อมานะครับกระบวนท่าที่9นะครับ ลองใช้กันดูครับ โอ้พุ่งไปข้างหน้าครับ ทำไมท่าพุ่งเยอะจังเลย โอ้แต่พุ่งนานมากเลยครับแล้วก็ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ ถ้าเราพุ่งเร็วเราก็ทำ damage ได้เยอะนะครับท่านี้ หมดหรือยังเฮ้ยมี10กระบวนท่าเลยครับ สำหรับปานน้ำครับปานวารีเรามี10กระบวนท่าเลยมีเยอะมากเลยครับ สุดท้ายแล้วมั้งครับกระบวนท่าที่10นะครับเฮ้ยมังกรครับมังกรวารีใช้ยังไงเอ้าไม่เห็นไปเลยอ่ะ เอ้า อ๋อต้องโจมตีครับ ต้องคลิกซ้ายโจมตีจะเป็นการเรียกมังกรออกมาโจมตีช่วยครับ โอ้ โหค่อนข้าง OP มากเลยครับกระบวนท่านี้ นะครับ นี่โจมตี3ครั้งอันที่4จะเป็นการปล่อยมังกรออกไปนะครับโอ้หมดแล้วครับมีทั้งหมด10กระบวนท่านะครับสำหรับปราณน้ำปราณวารีของเรานั่นเองเดี๋ยวเรามาลองปรับเป็น Survival Mode ดีกว่า ผมอยากรู้ว่ากระบวนท่าสุดท้ายใช้ เวลาในการ cooldown เท่าไหร่นะครับโอเคครับเรามาลองใช้กระบวนท่าที่10ดีกว่า cooldown นานขนาดไหนครับนี่เรียกออกมาแล้ว ฟันฟัน ฟันแล้วก็ปล่อยไป โอ้มีระยะการ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ ถ้าดาบเราติด cooldown อยู่เราจะใช้ท่าอื่นไม่ได้นะครับจะใช้ปราณอื่นไม่ได้นั่นเองต้องรอให้ cooldown หมดนะครับถึงจะใช้ปราณต่อไปได้ ถึงท่าจะค่อนข้างแรงแต่ว่า มี cooldown ที่ค่อนข้างนานนะครับ เรามาดูกระบวนท่าที่5ดีกว่ากระบวนท่าที่5นี่แรงมากเลย นี่กระบวนท่าที่5ครับ ดูซิกระบวนท่านี้จะใช้ cooldown นานหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองฟันหน่อยเอาตัวนี้ก็ได้ ปุ๊บ โอ้ แป๊บเดียวครับไม่นานครับแต่แรงมากเลยครับ ระยะเวลา cooldown แป๊บเดียวเองแล้วก็แรงมากด้วยนะครับ แรงมากเลย โอเคครับงั้นเรามาดูดาบต่อมากันเลยดีกว่าครับต่อมานะครับเป็นดาบธาตุหมอกนะครับหรือว่าปราณหมอกนั่นเอง เรามาลองใช้กระบวนท่าแรกดีกว่าโอเคครับผมปรับเป็นเช้าแล้วเดี๋ยวเรามาลอง ดาบหมอกใหม่แล้วกัน ดาบกระบวนท่าแรกนะครับเหมือนจะเป็นการปล่อยหมอกออกไปข้างหน้านะครับทำ damage เล็กน้อยเองครับ ขนาดสลามยังไม่ตายเลยครับ ค่อนข้างเบาเดี๋ยวเรามาดูกระบวนท่าที่2ดีกว่า Egg Layer Mist เหมือนจะเป็นการฟันไปอย่างรวดเร็วครับฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว นะครับ แต่ damage ก็ไม่ค่อยก็ค่อนข้างน้อยนะครับไม่แรงเท่าไหร่ งั้นเราไปดูกระบวนท่าที่3ดีกว่า Scattering Mist Splash ครับกระบวนท่าที่3ครับ ลองใช้ดู โอ้ฟันรอบตัวอีกแล้วครับ นี่ครับฟันรอบตัว งั้นเรามาดูกระบวนท่าที่4กันเลยดีกว่าครับกระบวนท่าที่4แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูเฮ้ยอ๋อเหมือนการพุ่งไปอย่างข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับ ฟันไปข้างหน้าแล้วก็พุ่งไปอย่างรวดเร็วครับกระบวนท่าที่6ล่ะเฮ้ยกระบวนท่าที่5สิ Sea of Cloud and Haze ครับมาลองใช้ดู โอ้ฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับแล้วก็ปล่อยหมอก ไม่ค่อยแรงด้วยครับค่อนข้างเบาแฮะ กระบวนท่าที่6แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูเฮ้ยอ๋อกระโดดฟันครับไม่โดนใครเลยใช้ยากฮะดาบปานหมอกเนี่ยกระโดดฟัน อ๋อโดนอยู่แต่เข้าเบามากเลยครับเข้าแค่5หน่วยเอง เป็น ดาบที่ค่อนข้างอ่อนนะครับสำหรับผมผมว่าปานนี้ค่อนข้างอ่อนนะครับปานหมอกในเกมนะครับในมังงะหรือว่าในการ์ตูนผมไม่รู้นะผมไม่เคยดูปานหมอกเนี่ยแต่ในเกมผมว่าค่อนข้างอ่อนนะครับหมดแล้วครับมีแค่6กระบวนท่า นี่คือดาบที่เราสามารถได้จากต้นเกมนะครับก็คือเขาจะสุ่มนะครับถ้าเราเลือกที่จะเข้าร่วมกับหน่วยพิฆาตอสูรนะครับเขาจะสุ่มดาบ5ชนิดนี้ให้เรานะครับเดี๋ยวเรามาดูดาบลับอีก2อันแล้วกันดาบนิจิรินนะครับ เป็นดาบนิจิรินลับนะครับก็คือปานพระจันทร์นะครับกับปานพระอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเรามาลองปานพระจันทร์ก่อนแล้วกัน นี่กระบวนท่าแรกนะครับ Dark Moon Evening Parade นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูเฮ้ยอ้าวฟันไปข้างหน้าครับ มันจะฟัน แบบฟันกวาดไปข้างหน้าครับครั้งหนึ่ง มาดูอันที่2ดีกว่า Moon Gazing ล่ะคือยังไง อ้อเป็นการฟันไปข้างหน้าอีกแล้ว แต่ว่าปล่อยเหมือนเป็นคลื่นใช่ไหม คลื่นพระจันทร์ออกไป นะครับระยะฟันค่อนข้างไกลนะครับ ปล่อยเป็นคลื่นพระจันทร์ออกไป โดนหลายเป้าหมายด้วยนะครับ โอ้ มาดูอันที่3นะครับ กระบวนท่าที่3นะครับของปานพระจันทร์อ้าวมันกระบวนท่าแรกเลยฮะ อ้าว เหมือนจะเป็นการฟัน2ครั้งครับปล่อยคลื่นพระจันทร์ออกไป2อัน นะครับ ความแรงล่ะเดี๋ยวเราไปลองดูความแรงดีกว่าทั้งนั้น นี่เลือดเต็มอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บแต่มันโดนครั้งเดียวครับเพราะว่าเขากระเด็นไปไกลครับ เข้าไปประมาณ8 damage เอง กระบวนท่าที่5นะครับเรามาลองปานพระจันทร์กระบวนท่าที่5ดูเฮ้ยอ๋อเป็นการปล่อยพระจันทร์รอบตัวครับ ความแรงก็ ประมาณ8 damage ครับ8หน่วย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ หมดหรือยังกระบวนท่าที่6ล่ะ มาลองกระบวนท่าที่6ดู อ๋อกระหน่ำฟันไปข้างหน้าอีกแล้ว มันจะโดนแค่ครั้งเดียวนะครับถึงจะกระหน่ำฟันก็เถอะแต่ว่าโดนครั้งเดียวเขาก็เด้งละมันเลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ปานพระจันทร์หมดแล้วนะครับมีแค่นี้เองงั้นเรามาดูปานพระอาทิตย์ดีกว่าครับ อันนี้นะครับเป็นดาบดำเลยนะครับเหมือนจะเป็นดาบสีดำนะครับที่ทันจิโร่ใช้นั่นเองอันนี้ spoil ไหมไม่น่า spoil นะครับเพราะว่ามีตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว ตั้งแต่อนิเมะซีซั่น1แล้วนะครับ สีดำเป็นดาบที่ทันจิโร่ใช้ เรามาดูกระบวนท่าแรกดีกว่ามันจะไม่มีลำดับกระบวนท่าบอกนะครับแต่เยอะมากเลย มีหลายกระบวนท่ามากเลยงั้นเรา มาเซตไว้ตรงไหนดีเริ่มจาก Dragon ก่อนนะครับ Dragon Sun โอ้ฟันไปข้างหน้าครับแล้วก็เรียกมังกรออกมาด้วยเฮ้ยค่อนข้างเท่ครับ damage ล่ะโอ้ย damage ประมาณ10 damage เลยนะครับแรงอยู่ครับ อันที่2ล่ะ Setting Sun Transformation โอ้ยหมุนตัวฟันครับ นี่ครับหมุนตัวฟัน เท่เท่เท่ อันที่3ล่ะ Solar Heat เฮ้ยอันนี้ฟันแรงเนี่ยเป็นไฟสีฟ้ามาเลย เฮ้ยค่อนข้างแรงครับประมาณ10 damage ครับ9 damage 10 damage อันที่4ล่ะ Beneficent Radiant ล่ะ โอ้ พุ่งไปข้างหน้าครับพุ่งฟันไปข้างหน้า ต่อมานะครับก็เป็นไฟวิวนะครับ หมุนตัวฟันเหมือนปานน้ำเลยฮะ ต่อมาล่ะ Fake Rainbow นะครับเฮ้ยจะมืดแล้วแป๊บนึงนะครับขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนต่อมานะครับ Fake Rainbow ครับ เอ้า เฮ้ย warp เลยเหรอฟันแล้ว warp เหรอ ไหนดูความแรงดิ นี่นะครับเลือดเต็มอยู่เรามาลองท่านี้ดีกว่าปุ๊บฟันแล้ว warp มา ทำได้ไม่กี่หน่วย10หน่วยนะครับฟันแล้วก็ warp ปุ๊บนี่ warp มาข้างหน้าต่อมานะครับ Flame Dance ครับ อ๋อเป็นการฟัน2ทีนะครับแนวตั้งกับแนวนอนปุ๊บปุ๊บ damage ล่ะ ถ้าโดนทีเดียวเขาก็ประมาณ10หน่วยใช่ไหม2ทีล่ะอ้าวไม่โดนโดนแค่ทีเดียวครับเพราะว่าครั้งที่2ฟันไม่โดนต่อมาล่ะ dance เฉยๆล่ะ อ๋อหมุนตัวฟันนะครับท่านี้ ต่อมานะครับ Clear Blue Sky ครับ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เท่ครับ เอ้ย แต่มันไม่มี damage เลย โอ้ย อย่างเท่เลย มีเอฟเฟกต์ด้วย เอ้ย แต่คนตาย ตรงนี้ไม่ตายแฮะ 37 ใช่ไหม เราลองมาดูเลือดเขาครับ ลองฟันดู เฮ้ย นี่ เอ้ย ลดประมาณ 10 หน่วยครับ ต่อมาแล้วครับ Raging Sun อ๋อ ฟันกระหน่ำฟัน 2 ครั้ง ซ้ายขวาครับ ต่อมานะครับ Burning Bone Summer Sun นะครับ อย่าหนีสิเฮ้ย อ๋อ เป็นการฟันปล่อยคลื่นพลังไฟออกไปข้างหน้าครับ นี่ครับ ดูซิระยะไกลขนาดไหน โอ้ ประมาณปานกลางนะครับ อ้าว ไม่โดน อ๋อ ประมาณปานกลางครับ ระยะปานกลาง ไม่ไกลเท่าไหร่ ระยะการปล่อยพลัง ต่อมาล่ะ Sunflower Touch ครับ อ๋อ นี่เหมือนเป็นการแทงเฉยๆ เข้า damage 8 หน่วย แต่ว่าผลักไปไกลมากเลย นี่ครับ ไปค่อนข้างไกลเลย หมดแล้วครับ มีแค่นี้เอง กลับมา Dragon Sun ละ นี่ แต่เห็นได้ว่าดาบนิจิรินนะครับ ต้นเกมนะครับ จะมีทั้งหมด 7 อันนะครับ ที่เขามีให้มา แต่เราสามารถไปหาดาบอื่นกันได้นะครับ สามารถหาได้ในเกมเลย อาจจะหาได้จากการล้มบอสตัวนั้นนะครับ หรือว่าล้ม NPC ตัวนั้นนั่นเอง ก็จะได้ดาบมานะครับ งั้นเรามาลองดูอีกสักดาบแล้วกัน ถือว่าเป็นส่งท้ายนะครับ เอาเป็นใครดี เซนิสึแล้วกัน มาดูของเซนิสึดีกว่า เอ๊ะ มันจะมีแต่ First Form ฮะ แต่ว่ามีหลายชื่อนี่หว่า แสดงว่าไม่น่าจะเหมือนกับดาบท่าสายฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลองดาบท่าสายฟ้ามาเทียบกันเลย อันนี้ผมว่าไม่น่าจะเหมือนกันนะ First Form ใช่ไหม Thunderclap and Flash Six อัน First Form ของดาบสายฟ้าเป็น Thunderclap and Flash เฉยๆครับ เรามาลองนี่ดีกว่า อันนี้สื่อนะครับ ปุ๊บ โอ้ อันนี้ไปค่อนข้างไกลกว่าครับ โอ้ มีเอฟเฟกต์ด้วยครับ อันนี้ก็คือดาบสายฟ้าธรรมดานะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าฟันแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ถ้าของเซนิสึนะครับ โอ้โห ไปข้างหน้าไกลเลยครับ แต่ยังมีเอฟเฟกต์ตอนระเบิดด้วยนะครับ บนท่าที่2ดีกว่า ไม่มีนี่หว่า น่าจะไม่มีนะครับ ของเซนิสึมีแค่กระบวนท่าแรกอย่างเดียวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงดัง เดี๋ยวขอไปปรับไปนอนเช้ากันนะครับ กระบวนท่าที่2ของดาบเซนิสึนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนว่าตัวเขาจะใช้ได้แค่กระบวนท่าที่1ใช่ไหมครับ ในเรื่อง ก็เลยมีแค่กระบวนท่าที่1จริงด้วยครับ First Form อีกแล้ว อันนี้ก็ speed นะครับ ดูซิเร็วขนาดไหนครับ โอ้ อันนี้ฟันไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับ เรามาดูความแรงกันดีกว่า ถ้างั้น เหลือ120 เฮ้ย ปุ๊บ อ้าว เร็วเกิน ไม่โดนแค่10หน่วยเอง 11 หน่วยเองครับ เอ้ไม่แรงเท่าไหร่แฮะ คิดว่าจะแรง หมดแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือธรรมดา เฮ้ย มีกระบวนท่าที่7ด้วยครับ Seven Form ครับ เรามาลองใช้ดู เฮ้ย โอ้ มีมังกร สายฟ้าโผล่มาด้วยครับ ความแรงล่ะ ลดไปเท่าไหร่เนี่ย 76 นะ เดี๋ยวลองใช้ดู ปุ๊บ นี่ เอาไปไหนละ คนนู้นใช่ไหม 76 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 61 ประมาณ 15 หน่วยครับ ความแรง หมดหรือยังหมดแล้วครับ เอาละครับ ก็จบลงไว้เท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวดาบนิจิรินนะครับ ใน mod Demon Slayer นะครับ หรือว่า mod ดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ